ใส่แหวนเสริมดวงอย่างไร ให้เฮงให้ปัง ใส่นิ้วไหนจะมีคนอุปถัมภ์ชีวิตไม่ติดขัด การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว การใส่แหวนเสริมดวงให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ ตามวันเกิด นิ้วในมือของเราทั้งสองข้าง ทั้งมือซ้ายและมือขวา สามารถเชื่อมโยงถึงดวงดาวต่างๆ ที่อยู่ในดวงชะตาของเรา ดังนั้นคงจะดีกว่า ถ้าเราสามารถใส่แหวนเสริมดวง ในชีวิตของเรามักมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ เกิดขึ้นเสมอ จึงทำให้หลายคนมักจะกังวลใจถึงอนาคตข้างหน้า ทั้งเรื่องของการเงิน ความรัก และสุขภาพ รวมไปถึงเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อย่างไรก็ตาม ในสังคมไทยก็เป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวาง ถึงเรื่องของดวงชะตาที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยการใส่เครื่องประดับเสริมดวง หรือใส่แหวนเสริมดวงนั่นเอง ถ้าหากมีลักษณะของตัวแหวน รวมไปถึงวิธีสวมใส่ที่ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ ก็จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคุณ มีแต่โชคลาภ มีแต่ความสุข เงินทองไหลมาเทมา แต่ในการเลือกใส่แหวนเสริมดวง ใช่ว่าคุณจะสามารถหาซื้อแหวนแบบใดก็ได้ แล้วนำมาใส่ในนิ้วไหนก็ได้ ตามที่ต้องการ หากแต่ต้องคำนึงถึงพื้นดวงโดยเฉพาะของแต่ละท่านด้วย หลักการใส่แหวนเสริมดวง หลักการอันเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้แหวนสามารถส่งผลต่อดวงชะตาของคุณได้ โดยมีกฎหลัก 6 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ควรซื้อแหวนด้วยตัวเอง การได้มาของแหวนก็เป็นเรื่องที่สำคัญ พอๆกับวิธีการสวมใส่แหวนเสริมดวงเลยนะคะ เพราะเป็นจุดเริ่มต้น ความสัมพันธ์ระหว่างแหวนกับดวงของคุณเอง หากคุณฝากคนอื่นซื้อแหวนให้ เพราะอาจไม่สะดวกไปซื้อเอง ก็จะไม่เป็นการดีเท่าไหร่นะคะ คุณควรเป็นคนเลือกแหวนด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น นอกจากนี้เงินที่คุณใช้ซื้อแหวนก็จะต้องเป็นเงินของคุณเองด้วยเช่นกัน และต้องเป็นเงินที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่มีมลทินใดๆ ปะปนอยู่ เช่น เงินจากการพนัน หรือเงินจากการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย 2. ควรสวมแหวนติดนิ้ว ผลลัพธ์ที่ได้จากแหวนจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นคุณควรใส่แหวนเสริมดวงให้ติดนิ้ว และพยายามถอดออกให้น้อยที่สุด เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของพลังที่จะส่งผลถึงดวงของคุณ ถ้าจะให้ดีนะคะ คุณควรใส่แหวนเสริมดวงติดนิ้วให้ได้อย่างน้อย 14 วันแรก โดยไม่ต้องถอดเลย และหลังจาก 14 วันแล้ว คุณสามารถถอดได้บ้าง แต่ก็ควรจะใส่อยู่ตลอดเวลาให้ได้มากที่สุด เพื่อให้แหวนส่งพลังให้แก่คุณได้อย่างต่อเนื่องค่ะ 3. ไม่ควรนำไปให้คนอื่นใส่ ก็เช่นเดียวกันกับการซื้อแหวนด้วยตัวเอง เมื่อคุณเริ่มใส่แหวนเสริมดวงแล้ว ก็ห้ามนำไปให้คนอื่นใส่โดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เพราะถ้าหากคนใกล้ตัวของคุณยืมไปใส่ พลังจากดวงชะตาของบุคคลเหล่านั้นก็จะปะปนเข้ามาอยู่บนแหวน และอาจทำให้ผลลัพธ์ของการใส่แหวนไม่ตรงกับที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ 4. ไม่ควรเปลี่ยนนิ้วที่สวมแหวน เมื่อถึงขั้นนี้คุณก็คงเริ่มรู้สึกได้แล้วว่า หลักการใส่แหวนเสริมดวงนั้นจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของตำแหน่งนิ้ว รวมไปถึงการครอบครองแหวนทำให้แม้เกิดความเปลี่ยนแปลงแค่เพียงเล็กน้อย ก็อาจปิดเบือนผลลัพธ์ที่จะเข้ามาเสริมดวงของคุณได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากคุณตกลงกับตัวเองว่าจะใส่แหวนที่นิ้วใด ก็ไม่ควรเปลี่ยนนิ้วที่สวมแหวนเด็ดขาด เพราะจะทำให้ผลลัพธ์การเสริมดวงชะตาเปลี่ยนไปทันที เนื่องจากว่าการใส่แหวนเสริมดวงในแต่ละนิ้วจะให้พลังและผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปสำหรับดวงชะตาของคุณเองค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าคุณศึกษาเรื่องตำแหน่งของแหวนบนนิ้วแต่ละนิ้วแล้ว อยากจะให้แหวนเสริมพลังในหลายๆเรื่อง ด้วยการใส่แหวนเสริมดวงชะตาในหลายนิ้ว ทางที่ดีให้คุณซื้อแหวนเพิ่มขึ้นมาอีกวง แล้วใส่แต่ละนิ้วแยกกันจะดีกว่านะคะ หลักข้อที่ 5 ไม่ควรสวมแหวนซ้อนทับนิ้วเดียวกัน 2 วง เป็นเรื่องไม่จริง หลักการข้อนี้อาจจะข้องใจใครหลายๆท่าน คนที่รักในการสวมแหวนมั่นและแหวนแต่งงานบนนิ้วเดียวกัน ว่าสามารถใส่แหวนเสริมดวงในลักษณะเดียวกันได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ คุณสามารถสวมแหวนซ้อนทับบนนิ้วเดียวกัน 2 วงได้ ไม่มีปัญหาค่ะ โดยวงหนึ่งอาจจะเป็นแหวนเพชร พลอย ประจำวันเกิด และอีกวงเป็นแหวนเรียบๆก็ได้ค่ะ แหวนแต่ละวงก็จะช่วยส่งพลังแก่ดวงของคุณได้เต็มที่ หลักข้อที่ 6 ผลลัพธ์จะเร็วหรือจะช้าขึ้นอยู่กับดวงวันเกิดของคุณ หากคุณใส่แหวนเสริมดวงไปเรื่อยๆ แล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ นี่อาจเป็นเหตุเนื่องจากดวงวันเกิดของคุณ มีปฏิสัมพันธ์กับแหวนค่อนข้างช้า และรับพลังจากแหวนช้า ทำให้เห็นผลไม่รวดเร็ว อย่างที่ได้คาดหวังไว้ ต่อไปเรามาฟังดูว่า การใส่แหวนให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ ของผู้ที่เกิดในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่มือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายให้สวมแหวนที่มือข้างขวา ตัวเรือนควรทำจากทองแท้ เงินแท้ หรือหยก ถึงจะส่งพลังงานดีๆออกมาคุ้มครอง ในการสวมแหวน หากเป็นผู้ชายให้เน้นไปที่นิ้วกลางและนิ้วชี้ อันหมายถึงพลังอำนาจ การปกครอง และวาสนาบารมี แต่หากจะสวมแหวนที่นิ้วหัวแม่มือ ก็ขอให้ดูตัวเองก่อนว่า เพราะการสวมแหวนที่นิ้วหัวแม่มือนั้น ต้องเป็นผู้มีเงินมีทอง แบบหลงจู้อยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นจะเกินวาสนาของตน ส่วนผู้หญิงก็ให้สวมมือซ้าย นิ้วนาง หรือนิ้วกลาง ก็จะเสริมพลังของตัวเองให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้นะคะ ในการสวมแหวนหลายวงในนิ้วเดียวกันนั้น ไม่ควรทำ จะทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของความรักได้ง่ายๆ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ผู้หญิงให้สวมที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายให้สวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนควรทำด้วยทองคำ เงิน นาค โลหะผสม หรือหินสีต่างๆก็ได้ แต่ควรเป็นแหวนที่วงค่อนข้างผอม บาง หัวแหวนเล็กๆ จึงจะสอดคล้องกับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ผู้ชายควรสวมแหวนเน้นไปที่นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง ก็จะเสริมดวงและคุ้มครอง ห้ามสวมแหวนนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือเด็ดขาด ส่วนผู้หญิงก็ให้สวมที่นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง สร้างพลังแห่งเมตตามหานิยม แก่เจ้าของ ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือ สามารถสวมแหวนซ้อนกัน2วงได้ แต่ถ้าเป็น3วงซ้อนในนิ้วเดียวกัน ไม่ควรทำอย่างยิ่ง จะทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของความรักได้ง่ายๆค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ท่านที่เกิดวันอังคาร คุณผู้หญิงให้สวมที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ให้สวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนควรทำด้วยอะไรก็ได้ แต่ไม่ควรเป็นของที่แตกหักได้ ตัวแหวนควรที่จะค่อนข้างหนาสักหน่อย จึงจะดี หัวแหวนควรใหญ่เช่นกัน ก็จะสามารถเหนี่ยวนำความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้ชายควรสวมไว้ที่นิ้วกลาง นิ้วชี้ ก็จะคุ้มครองผู้สวมใส่ ไม่ควรสวมแหวนนิ้วนางหรือนิ้วก้อย เพราะจะทำให้ไม่มีพลัง ส่วนผู้หญิงควรสวมแหวนที่นิ้วกลาง นิ้วชี้ และนิ้วนางเท่านั้น ก็จะส่งผลให้พลังคุ้มครองในทุกๆเรื่อง ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย จะทำให้เสียพลังที่เข้มแข็ง ที่สำคัญการสวมแหวนซ้อนกันหลายวงในนิ้วเดียวกัน สามารถทำได้ ไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียหรือมีผลใดๆในเรื่องของความรัก ผู้ที่เกิดวันพุธ ท่านที่เกิดในวันพุธ ผู้หญิงให้สวมที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายให้สวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนควรทำด้วยวัสดุธรรมชาติ อย่างทอง เงิน หรือหยก ตัวแหวนควรพอดีกับนิ้ว ไม่ควรหนาหรือบางจนเกินไป หัวแหวนควรทำด้วยรัตนชาติแท้ หรือทำเป็นรูปเหลี่ยมๆ จะสามารถเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้ชายควรสวมแหวนไว้ที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนางก็ได้ หรือจะใส่ที่นิ้วหัวแม่มือก็ได้เช่นกัน ส่วนผู้หญิงควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ก็จะสามารถคุ้มครองได้ในทุกๆเรื่อง นอกจากนี้ยังสามารถสวมแหวนหลายวง หลายนิ้วพร้อมกันได้ หรือจะซ่อนในนิ้วเดียวกัน หลายวงก็ได้ ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้หญิงให้สวมที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายสวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนทำด้วยวัสดุจากธรรมชาติ อย่างทองคำ เงิน หรือทองคำขาว ตัวแหวนควรทำพอดีกับนิ้ว หรือค่อนข้างใหญ่หน่อยก็ยังดี หัวแหวนควรทำด้วยรัตนชาติแท้ แต่ควรจะมีประกายส่องสว่าง ถึงจะสามารถเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้ชายควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนางก็ได้ หรือจะใส่ที่นิ้วหัวแม่มือก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย ส่วนผู้หญิงนะคะ ควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ก็จะสามารถคุ้มครองได้ในทุกๆเรื่อง นอกจากนี้ไม่ควรสวมแหวนพร้อมกันหลายวง จะทำให้เสียพลังในเรื่องของความรัก เปรียบเหมือนการมีรักซ้อน ซ่อนรัก ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ผู้หญิงให้สวมแหวนที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายให้สวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนควรทำด้วยวัสดุธรรมชาติ อย่างทองคำ เงิน หรือทำจากหิน ตัวแหวนควรมีลักษณะเป็นแฟชั่นหยักๆ หรือเป็นคลื่น หัวแหวนควรมีสีสัน หรือเป็นแหวนหลายหัวก็ได้ จะสามารถเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้ชายควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง หรือนิ้วก้อย หรือจะใส่ที่นิ้วหัวแม่มือก็ได้เช่นกัน ส่วนผู้หญิงสามารถสวมแหวนนิ้วไหนก็ได้ในทุกๆนิ้ว จะสามารถคุ้มครองได้ในทุกๆเรื่อง แต่การสวมแหวนซ้อนกันมากจนเกินไป จะทำให้เสียพลังในเรื่องของความรัก เปรียบเหมือนการมีรักซ้อนซ่อนรัก หรือจะกลายเป็นคนที่รักอิสระจนเกินกว่าจะควบคุมได้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ผู้หญิงให้สวมที่นิ้วมือข้างซ้าย ส่วนผู้ชายให้สวมที่นิ้วมือข้างขวา ตัวเรือนควรทำด้วยวัสดุธรรมชาติ อย่างทองคำ เงิน หรือหิน ตัวแหวนควรมีความพอดีกับนิ้ว หรือค่อนข้างใหญ่หน่อย ก็ยังดี หัวแหวนควรทำด้วยรัตนชาติแท้ แต่ควรจะมีสีค่อนข้างเข้ม จะสามารถเพิ่มพลังของความเจริญรุ่งเรืองได้ ผู้ชายควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือจะใส่ที่นิ้วหัวแม่มือก็ได้เช่นกัน แต่ไม่ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อย หรือนิ้วนาง จะทำให้เสียพลังในการคุ้มครอง ส่วนผู้หญิงควรสวมแหวนที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ก็จะสามารถคุ้มครองได้ในทุกๆเรื่อง นอกจากนี้ไม่ควรสวมแหวนพร้อมกันหลายวง จะทำให้เสียพลังในเรื่องของความรัก เปรียบเหมือนการมีรักซ้อน ซ่อนรัก ความหมายของการใส่แหวนแต่ละนิ้ว ใส่แหวนนิ้วโป้ง หมายถึง การมีอำนาจและความมั่งคั่งมั่งมี ซึ่งถือเป็นนิ้วที่ให้ความสำคัญ เพราะไม่ว่าเราจะหยิบจะจับ หรือจะทำอะไรก็ต้องใช้นิ้วโป้งที่มีส่วนร่วมกับนิ้วอื่นๆ และเชื่อกันว่า นิ้วโป้งจะช่วยเสริมในเรื่องของบารมี และช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นใจ การใส่แหวนนิ้วโป้งข้างซ้ายจะช่วยเสริมในเรื่องของบารมีและการมีอำนาจ การใส่แหวนนิ้วโป้งข้างขวาจะช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นใจ และยังช่วยเสริมในเรื่องของการสร้างมิตรภาพที่ดีอีกด้วย ใส่แหวนนิ้วชี้ การใส่แหวนที่นิ้วชี้จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า เพราะนิ้วชี้หมายถึงการมีเหตุมีผลและความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะใส่ที่มือข้างไหน ใส่แหวนนิ้วชี้ข้างขวาจะเหมาะกับงานที่มีกฎระเบียบต่างๆ การมีแบบแผน หากอยากมีระบบระเบียบที่ดี ลองใส่แหวนที่นิ้วชี้ข้างขวาดูก็ได้ ใส่แหวนนิ้วกลาง ใส่แหวนนิ้วกลาง ไม่ว่าจะนิ้วกลางข้างไหน หมายถึงคนที่ใส่แหวนนิ้วกลาง สำหรับคนที่มีวาสนาดี อยากมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน อยากมีความมั่นคง ต้องนำแหวนมาใส่ที่นิ้วกลาง เพื่อเสริมวาสนาที่ดี ใส่แหวนนิ้วนาง ใส่แหวนนิ้วนาง ไม่ว่าจะนิ้วนางข้างไหน หมายถึงสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่มีคู่ แล้วสังเกตดูว่าทำไมเราโสด เพราะเราใส่แหวนนิ้วนาง เพราะฉะนั้นคนโสดห้ามใส่แหวนนิ้วนี้เด็ดขาด เพราะคนจะเชื่อว่าคุณมีแฟนแล้วนั่นเอง ใส่แหวนนิ้วก้อย หมายถึงความหวังดี ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว หลายคนมักสวมแหวนที่นิ้วก้อย ตามแฟชั่นกันนะคะ การสวมแหวนที่นิ้วก้อยจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินและการงาน การใส่แหวนนิ้วก้อยข้างซ้ายจะช่วยเสริมในเรื่องของการพูด เพื่อโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น และยังช่วยเสริมโชคให้กับเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะ การใส่แหวนนิ้วก้อยข้างขวาจะช่วยเสริมในเรื่องของเสน่ห์ ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ รักใคร่เอ็นดู และยังช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรัก ให้มีความสุขสมหวังอีกด้วย สุดท้ายนี้อย่างไรก็ตามนะคะ การใส่แหวนไม่ว่าจะเป็นการใส่เพื่อเสริมดวง หรือแฟชั่น สามารถทำได้อย่างที่เราต้องการค่ะ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อยากให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตนเองว่า เราใส่แหวนแล้วดูดี ใส่แล้วเฮง ใส่แล้วปัง ใส่แล้วสวย สวัสดีค่ะ